จนเครียดกินเหล้า จนเครียด
กินเหล้า
จนเครียด
กินเหล้า
จนเครียด
กินเหล้า จน เครียด กินเหล้า
จน
เครียด กินเหล้า ก็เลยยิ่ง
จน
ยิ่ง ก็เลิกสิเหล้าอ่ะ
จน จนเครียด
รู้ กินเหล้า
จนเครียด
เลิกเหล้า
ทำงาน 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 เก็บเงิน ทำงาน เก็บเงิน ใช้หนี้ ทำงาน เก็บเงิน ได้เรียน มีกิน ช่วยเหลือ ผ่องใส เมียรัก อบอุ่น ไม่ป่วย รวยปัญญา พัฒนา ฉลาด
วันนี้ ผู้ใหญ่ อานันท์ทองประทีปนะผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่วันนี้จะพาผมมาเยี่ยมลูกบ้านท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นคนต้นแบบของตำบลหัวป่างดเหล้าเข้าพรรษา เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านของท่านนะครับ ไปดูที่ว่าท่านมีแนวคิดยังไง มีวิธีการยังไงเนาะ
ครับครับ
โอเคครับ เชิญครับ
เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ส่งครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ส่งครับ
ครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมพี่ส่งถึงบ้านนะครับ ทราบจากแกนนำว่าพี่ส่งเนี่ย สมัครเข้าร่วมโครงการ งดเหล้าครบพรรษา
ครับ
ก่อนอื่นก็อยากจะ ถามเนาะว่า นึกยังไงถึงจะมาเข้าก่อนที่จะถึงมาเข้าเนี่ยอยากจะถามประวัติดั้งเดิมแหละทำอาชีพอะไรแล้วก็ เคยดื่มมาเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวให้พี่ส่งเล่าให้ฟัง ครับผม
ดีก็ทำงานอยู่การไฟฟ้านครหลวง อยู่กรุงเทพการไฟฟ้านครหลวง ทำงานมาได้ประมาณ35 ปีถึงเกษียณมา ระหว่างทำงานผมก็ ดื่มมาเรื่อยๆตลอด <laughs> เพราะเพื่อนเยอะ เที่ยวแบบกินก็หัวละน้ำกันนะคือตลอดทั้งคืนก็ยังกินได้
อืม อืมอืม
ขับรถชนอะไรก็มาที่กรุงเทพไปหลับในไปชนคนที่ในตลาดนะตลาดเพราะผมอยู่บ้านแถวสะพานใหม่เนี่ย
ครับ
มันจะมีรถเข็นนั่นนะ
อืม
กลางคืนจากตีประมาณตี 2ตี 3อ่ะกลับมาขับรถไปหลับในวูบไปชนเขากำลังเข็นรถไงบางทีพักเที่ยงเนี่ยเขาต้องมีแล้วไง
ประมาณ โอ
ไป้ พักเที่ยงไปแล้วแล้วเอ้ยเดี๋ยวพักบางทีไม่ได้ทำงานแล้วต่อเย็นเลย
<laughs> เขาเรียกว่าไหล
แล้วก็ไม่ค่อยเหลือ <laughs> ติดลบ
<laughs> ได้
ไม่คือไม่ติดลบแต่ว่าเหลือน้อยไง
อืมอืมอืมแทนที่
แต่ถ้าเงินเดือน70,000 กว่าบาทเนี่ยก็เหลือสัก
โอ้
4-5 พันอะไรเงี้ย
เป็นระดับผู้บริหารเลยนะเนี่ย
เป็น4-5,000หยุดเข้าพรรษา
เริ่มจากหยุดเข้าพรรษาก่อน
หยุดเข้าพรรษาก่อน
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็มีบ้างกินบ้างนิดหน่อย
ครับ
แต่นี้พอไปไม่คือเปลี่ยนตำแหน่งไปมันก็เลื่อนไปอีกที่มันก็ลดเพื่อนไปไง
อืม อืม
ไปรู้จักใหม่ก็ยังน้อยๆอยู่
ครับ
มันก็พอพูดช่
ก็ถือโอกาสลดไปด้วย
วงระยะ
อืม
จะเกษียณนะ
ครับ
พอดีมันได้ C7 ก็เลย ห่างมาหน่อยห่างคนเครียดจะดื่มเหล้าทีนี้ผมมาเข้าวัดไงมันก็ไม่ดื่มเท่าไหร่
เออเออเออ อืมอืม
ผมคิดว่าดื่มไปมันก็เท่านั้นมันก็ เรามาคิดย้อนหลังโอ้โหถ้าเราไม่ดื่มนะ
เออ
โอ้โหจะ
เงินทองใช่ไหม
มหาศาลเพราะเด
อืมอืมอืมื
อนสุดท้าย70,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้โหเหมือนกับบุหรี่เมื่อก่อนผมก็สูบ
ครบ อืม
มันก็เลิกได้มีเบาหวานความดันไขมัน
อืม
เนี่ยเพิ่งมาอยู่นี่เนี่ยฮะ
อืมพอลดตรงนี้ก็
มันก็ค่อยชั่วขึ้น
เขายังชั่วขึ้น
ครับ ก็หนึ่งมันต้องคิดถึงสุขภาพเลยนะเพราะว่าเนี่ยอยู่ในวัยพอตอนหนุ่มๆก็ทานไปเนี่ย
อืมอืม ครับ
พอถึงอายุสัก60กว่าเนี่ยมันเริ่ม รู้ตัวว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะตามมาตลอด
อืมครับ
งดเหล้าเข้าพรรษาก็เป็น อีกหนึ่งโครงการที่ทำให้ ผู้คนในสังคมเนี่ยมันสามารถที่จะหยุดได้ถึงจะไม่ถึงขนาดที่จะเลิกเนาะแต่เขาก็สามารถที่จะ
อืม พักผ่อนในช่วง
หยุดพักผ่อน ช่วงหนึ่ง
พักผ่อน
อาจจะพอมันได้หยุดไปสักพักหนึ่งอาจจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีผลดี
ในช่วง อาจจะอยู่ต่อก็ได้บางคน
พอ
ใช่ใช่
ใช่บางคนก็อาจจะหยุดต่อไปนะ
อืม
แต่ก็
มาเยี่ยมเนาะ
ครับ
มาให้กำลังใจ
<laughs> ขอบคุณมาก
<laughs> ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับครับ ก็คิดแล้วนะดูว่า ก็ประมาณสัก10 ล้านได้นะ
อืม
ถ้าทำอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้า
ทำ
คิดว่าไม่กินเหล้า
เออ
<laughs> มาคิดย้อนหลังถ้าเราไม่กินเหล้านะโอ้มีเงินเป็นก้อน
ครับ
สามารถอยู่ได้อย่างสบาย
ครับครับ
อนาคต
อืม